โย ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xanooker อีกแล้วนะฮะผมนุกครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก็คลิปรีวิวของเล่นกันอีกแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้เนาะของเล่นใหม่ๆแบบมันออกมาแบบยุบยับมากเลย ซึ่งนะฮะก็ไปเดินดูตามร้านนะผมไปเห็นมาปุ๊บก็แบบมันล่อหน้าล่อตาเนาะก็โอเคจัดมา 2-3 กล่องอะไรประมาณนั้นนะก็แบบสายเก็บของเล่นอยู่แล้วนะผมแบบเซนไตไรเดอร์อุลตร้าแมนเงี้ยคือแบบเห็นแล้วมันต้องแบบต้องจัดนะครับผมคือมันพลาดไม่ได้จริงๆนะฮะซึ่งตอนนี้มาสค์ไรเดอร์ตัวใหม่อย่างมาสค์ไรเดอร์ เซเบอร์ เนี่ยก็เริ่มมีแบบของเล่นออกมานิดๆน้อยๆแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เซโรวันก็เหลืออีกประมาณ2ตอนนะผมก่อนที่จะจบนะฮะ แล้วก็จากนั้นก็คือเซเบอร์ก็จะต่อเลยนะครับผมซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็คงจะมีพวก DX เข็มขัดกับพวกWonder Ride Book แบบ DX อะไรอย่างนี้ออกมาขายกันแล้วนะครับผมก็โอเค สิ่งที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะฮะก็คือ นี่ฮะ ตืด นะครับผมก็เป็น Candy Toy นะครับผม แคนดี้ทอย Wonder Ride Book นั่นเองนะครับผมซึ่ง ยังไม่ใช่ตัว DX นะ จะบอกว่ายังไม่ใช่ตัว DX แต่เป็นตัว Candy Toy นะฮะ ก็ กล่องเล็กๆน้อยๆนะครับผม Candy Toy SG ชุดแรกนะครับผม ก็เอาง่ายๆคือช่วงนี้หมกตัวอยู่แต่ในห้องแล้วก็ไม่ได้รู้ข่าวอะไรเลยว่ามัน มีอะไรออกใหม่บ้างนะครับผมแล้ว นึกยังไงไม่รู้วันดีคืนดีไปเดินเล่นแถวๆร้านขายของเล่นนะฮะก็ ไปจ้าเอ๋กับ2กล่องนี้เข้าก็คือที่ดูตามใน YouTube เนี่ยก็คือมันจะมีอยู่ประมาณ4เล่มเนาะนะฮะเซตหนึ่งก็คือออกมา4เล่มนั่นก็คือ ตัวพระเอกเลยนะฮะหนังสือของพระเอกดราก้อน แล้วก็พระรอง จากนั้นก็จะเป็นพวก หนังสือของเซโรวันนะครับผมเห็นหรือเปล่าเนี่ย3 กับ 4คือจะเป็นชุดของเซโรวัน ซึ่ง ไม่มีนะฮะของหมดเรียบร้อยเลยนะครับผมคืออารมณ์แบบฮิตมากอะฮิตจนแบบ ไปตามร้านอะเจอแต่กล่องของพระเอกกับพระรองนะครับผมก็ Brave Dragon กับ Lion Senki นะครับผมแต่ของพวกเมซุโบะจินไรของเซโรวันอะไรเงี้ยคือของหมดเลยนะฮะเจอแต่พวกนี้วางอยู่ประมาณแบบของเหลือ คนสนใจแต่ ชุดเซโรวันนะครับผมก็เอาง่ายๆคือหาซื้อไม่ได้นะครับผมเอาเป็นว่าวันหลังถ้าผมได้ไปเดินดูแบบโซนอนิเมะพวกร้านใหญ่ๆกว่านี้แล้วไปเจอมาเดี๋ยวอาจจะซื้อมารีวิวให้ผู้ชมทุกท่านได้ดูภายหลังนะครับผมตอนนี้ก็เอาแค่ตอนนี้ก็ดู2กล่องนี้ไปก่อนเนาะโอเคนะ ก็จะบอกว่ามันเป็นตัว Candy Toy นะครับผมตัว SG มันไม่ใช่เป็นตัว DX นะครับผม ดังนั้น ลูกเล่นอะไรต่างๆนี้เนี่ย มัน ไม่ได้เป็นแบบตัว DX เอาง่ายๆคือมันเป็น รุ่นลดเกรดนะฮะลดเกรดลงจากตัว DX นะครับผมก็คือพวกวัสดุต่างๆที่ใช้พวกงานประกอบอะไรต่างๆนี้มันก็แบบไม่ได้แบบดีเท่า DX นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ได้ตามดู รีวิวจากทางต่างชาติแล้วเนี่ย คงจะรู้ว่าไอ้เจ้าตัว Candy Toy นี้เนี่ยมัน ไม่มีเสียงนะฮะ มันไม่มีเสียงเลยนะ ก็คือมันเป็นแค่ก้อนพลาสติกธรรมดาธรรมดานะครับผม ซึ่งเมื่อผ่าข้างในมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีกลไกอะไรเลยนะผม นอกจากมีแผ่นทองแดงนะฮะแปะอยู่ข้างใน ซึ่งไอ้แผ่นทองแดงนั่นนะก็คือตัวสแกนนะผม เอาไว้เล่นกับเข็มขัดทีหนึ่งนั่นเองนะฮะ ถามว่าผมซีเรียสเรื่องนี้ไหมก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมก็เอาจริงๆก็คือมันสวยดีนะฮะมันดูสวยดี นะก็เลยอยากซื้อมาเก็บสะสมไว้นั่นเองนะครับผมก็ได้มาเอาง่ายๆคืออยากซื้อมาดูก่อนอยากซื้อมาดูรายละเอียดก่อนที่ตัว DX เข็มขัดกับตัว DX ต่างๆมันจะออกมานะผมก็ อยากเอามาวิจัยดูก่อนนะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมพวกอักษรต่างๆนี้เนี่ยพวก อะไรนี้เนี่ยจะได้แบบ แกะ ตัวอักษรออกมานะผมแล้วก็ได้แปลอะไรงี้ปุ๊บปั๊บเนาะพอตัวเข็มขัด DX เข็มขัดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้แบบโอเค จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาแปลนะฮะจะได้แบบ รีวิว ให้ได้แบบทันท่วงทีเลยอะไรประมาณนั้นเนาะโอเค ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันนะครับผม จัดไป กล่องแรกที่จะแกะก็เอาตัวของพระเอกก่อนเลยแล้วกันเนาะก็เป็นตัว Brave Dragon นะครับผมก็ Wonder Ride Book ของพระเอกนะครับผมก็คือฟอร์มหลักนั่นเอง โอเค จัดไป ต้องใช้คัตเตอร์ไหมต้องใช้มีดหรือเปล่าเนี่ย กรีดได้ไหม อ๋อ แกะอย่างนี้ได้เลย โอเค เก็บมีดแป๊บปึ๊บ เปิดฝา นะฮะ มีแค่นี้ โอเค ก็ ซึ่งก็เป็นปกติของตัว Candy Toy อยู่แล้วนะครับผมก็คือมีลูกอมแถมมาให้ด้วยนะฮะ เป็นรูปอะไรเนี่ย ใบ clover สี่กลีบเหรอ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับผม ก็สมชื่อ Candy Toy จริงๆนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวสินค้านะครับผม นั่นแหละ นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะครับผมแถมมาให้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าตัว Candy Toy เนี่ยเราจำเป็นต้องแปะสติกเกอร์ด้วยตัวเองนะครับผมก็ ลอกติดแปะปุ๊บอะไรงี้ให้เรียบร้อยด้วยตัวเองนะฮะ ไม่มีแบบเขาไม่ได้สกรีนมาให้เหมือนตัว DX แบบนี้นะ คือตัว DX เนี่ยอันนี้คือมันมีสกรีนมาให้อยู่แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม แต่ตัว Candy Toy คือเราต้องมาบรรจงแปะด้วยตัวเองนะครับผม ก็นั่นแหละนะ ช่วยตัวเองไปนะฮะ โอเค ความฟินนี้ไม่ใช่ โอ้ และนี่คือ Wonder Ride Book Brave Dragon นั่นเองนะครับผม นี่ detail ซูม คือเอาจริงๆ คือพอมันไม่มีแบบพวกกลไกลูกเล่นเสียงนี้เนี่ย คือตัวตรงลำโพงที่อยู่ด้านหลังคือมันไม่มีนะครับผมคืออารมณ์แบบมันดูสวย <laughs> มันดูสวยงามกว่าตัว DX นะฮะ คือตัว DX เนี่ย ตรงลำโพงเนี่ยคือเห็นชัดมากเลย คือแหวกเป็นร่องแบบชัดมากนะครับผม แต่ตัว SG เพราะว่ามันไม่มีลูกเล่นเสียงหรืออะไรต่างๆเนี่ยลำโพงก็เลยไม่มีลำโพงนะ ไม่มีช่องลำโพงก็คือสวยงามนะครับผม ดูสวยงามคือแบบมันไม่มีช่องอะไรมาให้ดูแบบกังวลใจอะอารมณ์ประมาณนั้นอะดูนะ อันนี้ คือลำโพงมันก็คือเด่นเป็นสง่านะ แต่นี่คือไม่มีลำโพง คือแบบปิดแน่นเนียนกริบเลยนะฮะ คือชอบในจุดนี้นะ ส่วน ตรง DX นะฮะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ lead mark ตรงนี้เขาเรียกว่าน่าจะเรียก lead mark นะ คือมันเป็นแบบภาพแบบสลักมาให้เลยนะครับผม แต่ส่วนตรงนี้ของ <laughs> Candy Toy นะครับผมก็นั่นแหละฮะ สภาพตามราคาเนาะไม่ได้เป็นแบบรูปสลักอะไรมาให้นะผมก็เป็นสติกเกอร์แปะมาให้โง่ๆเลยนั่นเองนะครับผม <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะมีบาร์โค้ดเนาะเอาไว้เล่นกับตู้เกมอะไรงี้ก็ว่ากันไปนะฮะ พอมาเทียบดูแล้วนะฮะด้านหลังผมชอบของตัว SG นะฮะมากกว่าตัว DX เนื่องจากมันไม่มีช่องลำโพงนะครับผม แต่สัญลักษณ์ Lead Mark เนี่ย ผมชอบของตัว DX มากกว่านะครับผม เพราะว่ามันก็แกะมาให้แบบสวยหรูอะแต่ส่วนของ ตัว SG ก็สติกเกอร์แปะโง่ๆนะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะส่วนนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะฮะขนาดพอดีเท่ากันเป๊ะเลย โอเคนะ โอเค อันนี้คือมันเป็นแบบมาเป็นรูโหว่ให้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ จะดูแบบมีรายละเอียดอะไรเพิ่มมามี detail อะไรอย่างนี้เพิ่มมาหน่อยนะอันนี้คือ detail นี่ไม่มีเลย นะตรงนี้รูโหว่ชัดเจนมากนะครับผมต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็โอเคส่วนน้ำหนักนะฮะ น้ำหนักแน่นอนว่าของ DX หนักกว่ามีน้ำหนักกว่านะครับผมส่วนของ SG เนี่ยคือเบามากเบาโหวงเลยเบาหวิว นะเนื่องจากมันก็ไม่มีกลไกอะไรพิเศษมากมายเนาะนอกจากตัวสแกนตัวแผ่นสแกนที่ติดเอาไว้เล่นกับเข็มขัดอีกทีหนึ่งนะผมก็มีแค่นั้นจริงๆนะ ก็คือ นั่นแหละถ้าทำตก อันเนี้ยน่าจะเสียหายอยู่นะครับผมพอสมควรแต่นี้ถ้าทำตกก็คือไม่เป็นไรเพราะมันก็เป็นแค่ก้อนพลาสติกธรรมดาธรรมดานะครับผมก็โอเคเปิดข้างในเปาะ นาดา มีแค่นี้แหละ จะเห็นได้ว่า ไม่มีหน้า story นะครับผมหน้า story มันจะหายไป นะฮะของ DX มันจะมีหน้า story นะครับผมเอาง่ายๆคือของ DX มันจะเปิดได้2หน้านะครับผมแต่ ของ SG มันจะเปิดได้แค่ด้านเดียวนะฮะ ก็คือเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าสัญลักษณ์อันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูนะ เนี่ย ของ SG มันจะมีหน้านี้เลยนะครับผมเวลาติดสติกเกอร์อะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคือมันจะมีแค่หน้านี้ นะผมมันจะไม่มีหน้า story อีกหน้าหนึ่งก่อนที่จะเปิดมาเป็นหน้านี้นะฮะไม่งงเนาะ โอเคนะ ส่วนเวลาเปิดปุ๊บ แน่นอนว่ามันเอาไว้เล่นกับเข็มขัดได้นะผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นสปริงเนาะคือพอเราแงะอันนี้เป็ดปุ๊บ พอเราแงะอันนี้แกะมาปุ๊บนึงมันก็เด้งเปิดให้เลยทันทีนะครับผม เนี่ย ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็โอเค เอาง่ายๆก็คือ detail บางจุด DX ก็ดีกว่าบางจุดตัว SG ก็ดีกว่านะครับผมแต่แน่นอนว่าเมื่อเทียบกันแล้วตัว DX กินขาดนะครับผมก็ชอบตัว DX มากกว่าเนาะ แต่ตัว SG มันก็เพราะว่ามันไม่ได้มีกลไกอะไรมากนะผมก็ น่าจะเหมาะกับมือเด็กมากกว่านะครับผมแบบตอนเด็กๆนี้เนี่ยสมมุติได้ผมได้ DX มาอันหนึ่งนะครับผม แน่นอนว่าอยู่ไม่รอดถึง1อาทิตย์พังแน่นอนนะครับผมเนื่องจากว่ายังไม่รู้เรื่องอะไรอะเนาะก็คือแบบไม่ได้รักษาของอะไรขนาดนั้นอะเป็นเด็กอะนะคือตัว DX นี่ไม่น่ารอดนะครับผมไม่น่ารอดอยู่ถึงอาทิตย์นะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบ SG เนี่ยผมว่า มันก็ทนนะมันคือมันไม่มีแบบลูกเล่นกลไกอะไรขนาดนั้นอะก็ จะตกจะโดนปาจะโดนทุบอะไรประมาณนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนะครับผมอยู่ครบ32อยู่อะนะก็คืออารมณ์แบบเขาแบบ สร้างมาเพื่อเด็กสร้างมาให้มันแบบเหมาะกับมือเด็กมากกว่าตัว DX นะครับผม ก็ตัว DX ก็แบบ ปล่อยให้แบบพวกวัยรุ่นหรือพวกเด็กโตกว่านี้ได้เล่นไปเนาะตรงนี้ก็โอเคเอาไว้แบบให้เด็กเล็กๆเล่นนะครับผมเนี่ยแล้วพอมันมีกลไกเนี่ยเวลาแบบไปโดนน้ำโดนฝนอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ได้พังง่ายนะ ก็คือมันก็มีแค่ก้อนพลาสติกไงก็คือมัน เวลาเด็กถือไปเล่นกลางสายฝนกลางน้ำอะไรเงี้ยผมคิดว่ามัน น่าจะเหมาะกว่าตัว DX นะผมตัว SG น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวมาแปะสติกเกอร์เลยดีกว่า จัดไป นะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ที่เขาแถมมาให้ นั่นเองนะฮะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อตัว Candy Toy หรือ SG มาเล่นเท่าไหร่เนาะซึ่งตัว SG ตัวแรกที่ผมซื้อมาก็น่าจะเป็นของ Double นะครับผมเข็มขัดไรเดอร์เส้นแรกของผมก็คือ Mask Rider Double นั่นแหละนะฮะตอนนั้นวางขายอยู่ที่เซ็นทรัลมั้งก็คือตอนนั้นช่วง Double กำลังเข้าพอดีเลย นะผมซื้อเข็มขัดมาปุ๊บจากนั้นแบบอยากได้ memory มาเล่นเพิ่มไงนะไกอาร์ memory เงี้ยก็เลยไปซื้อแคนดี้ทอยมาเล่นอีกนะครับผมก็นั่นแหละโดนพ่อด่านะฮะโดนพ่อด่ากระจายเลยแบบว่าไปซื้อเพิ่มทำไมอะไรงี้งูนี่งั้นคือแบบมันไร้สาระนะก็นั่นแหละฮะก็โดนด่าไปตามระเบียบเนาะหลังจากนั้นแม้ว่าจะโดนด่าไปก็ซื้อก็ยังคงซื้อเข็มขัดไรเดอร์ยังคงตามเก็บเข็มขัดของไรเดอร์ มาอีกนะฮะมาอีกเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผมถามว่าพ่อรู้ไหมก็ ไม่รู้สินะฮะก็ถ้าเกิดว่าพ่อดูอยู่ก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วก็ลืมเรื่องนี้ไปซะนะฮะ โอเค ต่อพอต้องมาแปะสติกเกอร์แล้วนี่นึกถึง ตอนทำตอนต่อกันพลาคือมันเบี้ยวอะเอาง่ายๆคือมันเบี้ยว โอเคแล้วก็นี่คือ อุปกรณ์ในการติดสติกเกอร์ของผมนั่นเองนะครับผมก็ทุกครั้งที่เวลาจะต่อกันพลากันด้ามนี้เนี่ย จะชอบใช้ครีมนี้นะครับผมจะชอบใช้ครีมนี้ แกะสติกเกอร์มาแล้วก็แปะนะครับผมเอาง่ายคือมันก็ติดเป็นนิสัยอะเนาะมันก็แบบ ถามว่าทำไมถึงใช้ครีมนะฮะก็ตอนที่ช่วงที่ผมแบบต่อกันพลาใหม่ๆเนาะ ช่วงที่ต่อกันพลาเล่นใหม่ๆอะตอนที่ผมไปศึกษาข้อมูลดูอะไรอย่างนี้เนี่ยคือแบบเขาบอกว่าควรใช้ครีมนะผมเพราะว่าถ้าสมมุติเราดึงสติกเกอร์ออกมาด้วยมือนะผมแล้วมือของเรามันเป็นเหงื่ออะไรเงี้ยมันจะทำให้กาวของสติกเกอร์เนี่ยมันเสื่อมง่ายนะฮะเวลาแปะแล้วมันจะหลุดออกมาทันทีอะไรประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเราควรเลี่ยงการสัมผัสสติกเกอร์ด้วยมือของเรานะผมอีกข้อนึงเนี่ยเขาบอกว่าห้ามแบบว่าพอลงสติกเกอร์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมห้ามดึงมันออกมานะผมเพราะว่ามันจะทำให้กาวของสติกเกอร์นั้นมันเสื่อมเร็วนะครับผมมันเป็นแบบวิธีการต่อกันพลานะครับผมก็ไม่รู้ว่าเอามาใช้กับของเล่นชิ้นนี้ได้หรือเปล่าเนาะของเล่นแบบไรเดอร์เงี้ย เอาจริงๆคือตอนจะแปะเนี่ยให้เราแบบเอาพวก cotton bud หรือสำลีเนี่ยมาเช็ดตรงที่เราเอามือสัมผัสไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามือของเราเนี่ยมันจะมีเหงื่อพอมีเหงื่อปุ๊บมันจะทำให้กาวของสติกเกอร์มันเสื่อมเร็วเนาะก็ให้เราเอาพวก cotton bud หรืออะไรเงี้ยเนี่ยมาแบบทาถูทาถูที่พื้นผิวมันก่อนนะครับผมพอจะแปะสติกเกอร์ก็ห้ามเอามือจับสติกเกอร์นะผมให้ใช้ครีมหนีบค่อยๆใช้ครีมเนี่ยละเลงแปะลงไปนะฮะมันจะทำให้กาวของสติกเกอร์มันอยู่ได้นานมันจะไม่เสื่อมเร็วเอาง่ายๆโอเคแปะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมาส์ไปซะเยอะเลยต่อมาเราจะมาแปะหน้านี้นะครับผมแต่เอาจริงๆก็ไม่ชอบการแปะสติกเกอร์เท่าไหร่หรอกนะฮะก็นั่นแหละ พอเราแปะเบี้ยวแล้วมันก็จะรู้สึกหงุดหงิดอะตอนต่อกันพลาเงี้ยถ้าได้แบบไปโฟกัสที่ตาของกันดั้มที่ผมต่อนะจะรู้ว่าตาเบี้ยวนะผมแปะไม่ตรงสักทีนะก็คือมันแปะยากๆนั่นเองนะครับผม โอ้ย นั่นแหละฮะ ยากจริงๆ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้ล่ะ ค่อยๆกดนะ เนียบบอกเลยว่าเนียบ เนี่ย แล้วก็อีกทริคหนึ่งในการแปะสติกเกอร์นะครับผมมันก็เป็นแบบสายกันพลาเนาะไม่รู้ว่ามาใช้กับสายนี้ได้หรือเปล่าจริงๆเพื่อจะทำให้มันเรียบติดสนิทกับพื้นผิวเนาะเราก็ควรใช้ cotton bud หรือสำลีเนี่ยมาแบบ มาทาถูทาถูมากกว่ามือเราเนาะเพราะว่ามันจะทำให้แบบลงรายละเอียดได้ลึกกว่าอะไรประมาณนี้เนาะเวลาเราแปะสติกเกอร์เสร็จแล้วเนี่ยเอาง่ายคือมันก็ดีกว่าเราใช้มือถูแบบเนี้ยเนาะแต่ตอนนี้ผมไม่มีพวก cotton bud หรือสำลีก็ใช้นั่นแหละวิธีการแบบบ้านๆเลยนะครับผมนะเรียบร้อยละประมาณนี้เลยโอเคเหลืออีกอันหนึ่งหน้าของเซบา คีบมา ค่อยๆแปะเข้าไป อุ๊ยเบี้ยว เนี่ยแหละฮะ แปะไปแล้วเราไม่ควรลอกออกนะครับผม เพราะว่ามันจะทำให้ เราไม่ควรลอกมันออกแบบนี้นะฮะ เพราะว่ามัน จะทำให้ตัวสติกเกอร์ ขาดได้ง่าย นะครับผม ก็นั่นแหละนะฮะ อึ๊บเอ้ย แล้วก็ไม่ควรใช้มือจับสติกเกอร์โดยตรง เพราะว่าเหงื่อจากมือของเราจะทำให้ ตัวสติกเกอร์นั้น <laughs> เพราะว่าจะทำให้ตัวสติกเกอร์นั้น กามเสื่อมไวนะครับผม แต่ อันนี้คือผมสาธิตวิธีการแบบผิดๆให้ดูนะผม เผื่อคนไม่เห็นภาพประมาณนั้น <laughs> นะฮะไอ้หยอกหยอกหยอกตะกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะผม เนื่องจากว่าไปโฟกัสกับจุดข้างล่างมากเกินไป พอหันมาดูจุดข้างบนปุ๊บก็ตามสภาพนะผม ดีนะตอนลอกออกตะกี้คือมันไม่ขาดครึ่งอะคือแบบโอ้โห ใจหายใจคว่ำก็โอเค ดูเบี้ยวๆหน่อย แต่ก็แปะเรียบร้อยดีนะครับผม <sighs> โอเค นี่ก็จะเป็น Wonder Ride Book Brave Dragon ของ Mask Rider Saber นั่นเองนะครับผม โอเคนะ ก็ดูใสดีนะครับผม โอเค ต่อมาเราจะมาเริ่มกันที่ Lion Senki นะผมของ Mask Rider Blade ของ Mask Rider Blaze Blade ก็ไม่รู้ว่าจะออกเสียงยังไงนะ แต่ญี่ปุ่นเขาออกเสียงว่า Blaze นะครับผม แต่พอเขียนเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นตัว Blade เนี่ย BLADES ไม่รู้ว่าจะออกเสียงว่าไงเนาะ ผมขอออกเสียงว่า Mask Rider Blaze แล้วกัน ออกเสียงตามญี่ปุ่นอะเอาง่ายๆนะฮะ ด้านหน้าด้านหลัง ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ด้านในก็โอเค เอาง่ายๆคือมันก็เหมือนกับเล่มสีแดงนี้ทุกอย่างนะครับผม โอเค เริ่มแปะสติกเกอร์เลยแล้วกัน ก็ไม่เข้าใจตัวเองนะ มาอยู่ญี่ปุ่นได้ ประมาณนึงแล้วนะผม ยังไม่ซื้อกรรไกรมาสักทีนะ ว่าจะซื้อกรรไกรมาหลายรอบแล้วคือยังไม่ได้ซื้อเลยนะผม อารมณ์แบบว่ามันเหมือนจะได้ใช้แต่มันก็ไม่ได้ใช้อะในกลับกันมันก็เหมือนจะแบบว่ามันไม่ได้ใช้แต่มันก็ได้ใช้อะ เข้าใจไหม <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนาะนะ ก็เริ่มแกะชื่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาใหม่ คิดใหม่ทำใหม่ ตะกี้เกือบผิดพลาด ไม่ใช่แค่เกือบอะ คือผิดพลาดไปแล้ว ขอใช้สมาธิแปะแป๊บนึง ทำไมเบี้ยวอะ เบี้ยว แปะไม่ตรงรอย <laughs> Oh my god เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกหรือเปล่าวะโอ้อันนี้ดูแปะดีกว่ามากเลยอะ เฮ้ยพอได้ ถ้าไม่ทักว่าเบี้ยวมันก็ไม่เบี้ยวโอเคนะ ได้อยู่ได้อยู่ ต่อกันพลาก็เป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกนะ ไปหน้าต่อไปขอใช้สมาธิ ขอใช้สมาธิ เนี่ยระดับนี้เทคเดียวผ่าน ช่อ ต่อไปอันที่3นะฮะอันสุดท้ายละหน้าสุดท้าย ตั้งสมาธิแป๊บ โอเค นะฮะแปะเสร็จเรียบร้อย ถึงกับเหงื่อโชกกันเลยทีเดียว โอเคสรุปว่าหน้าสุดท้าย ดันเนียบสุดนะฮะเฉยเลย นี่ก็จะเป็น Wonder Ride Book นะครับผม Lion Senki กับ Brave Dragon ที่แกะกล่องอะไรงี้เรียบร้อยแล้วติดสติกเกอร์อะไรงี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็โอเคนะ เนี่ยอันนี้ก็เทียบกับตัว DX คือด้านข้างอ่ะมันไม่ค่อยต่างอะไรกันเท่าไหร่หรอกนะครับผมดู detail ชัดๆนะ เนี่ยคือแทบเหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลยเอาง่ายๆส่วนด้านหลังก็อย่างที่ว่าไปนะครับผมตัว SG ตรง Read Mark จะเป็นสติกเกอร์ส่วนอันนี้จะเป็นแบบรูปแกะสลักของ DX จะมีลำโพงแต่ของ SG จะไม่มีเนื่องจากมันไม่มีกลไกอะไรพิเศษมากมายนะฮะส่วนด้านหน้าคือของ DX ตรงนี้จะเป็นช่องแล้วเมื่อเปิดมาอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบหน้า story นะผมมันจะมีเป็นช่องและช่องนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นด้านในของหน้า story แต่ของ SG หรือ Candy Toy นะครับผมโดนปิดตายไปเรียบร้อยเลยตรงนี้ไม่มีหน้า story ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเปิดมาไม่มีหน้า story ใดๆทั้งสิ้น เปิดมาก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งทันทีเลยนั่นเองนะฮะก็เอาไว้ใช้สำหรับเล่นกับเข็มขัดอย่างเดียวเนาะก็เอาไว้รอดูว่าลูกเล่นเสริมเติมแต่งเพิ่มเติมอะไรงี้ของมันนะฮะเวลาเอาไปเล่นกับเข็มขัดแล้วจะเป็นยังไงก็เอาไว้รอลุ้นกันนะผมก็เหลือเวลาอีกไม่กี่อาทิตย์แล้วนะผมก่อนที่ตัว DX RC King Sword Driver จะวางขายนะครับผมก็โอเคตอนนี้ก็ทำการสั่งจองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เมื่อถึงวันวางขายจริงอะไรงี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมารีวิวให้ผู้ชมทุกท่านได้ดูกันทันทีเลยนะครับผมถ้าไม่ขี้เกียจนะรอเล่นรอเล่น <laughs> นั่นแหละ โอเคนะฮะ เมื่อเรามีครบ3เล่มแล้วนะครับผมเราก็จะนำมาทำเป็น Exodia กันเลยแล้วกันนะครับผม นะฮะ ก็สำหรับใครที่งงเนาะก็คือเอาง่ายๆคือตัวเซเบอร์เนี่ยเขาใช้ลูกเล่นแบบเอาภาพในหนังสือเนี่ยมาต่อกันเพื่อเกิดเป็น อันติเกิดเป็นท่าใหม่อะไรก็ว่ากันไปเนาะซึ่งหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยก็จะมีแบบมีบอกชัดเจนด้วยนะว่าควรใส่ช่องไหนของเข็มขัดนะครับผมซึ่งก็ให้ดูจากตรงนี้มีอยู่3ช่องมันจะระบุให้เลยว่าเราควรใส่ช่องไหนนะครับผมสมมติอันนี้คือเข็มขัดนะ เมื่อเรานำมาใส่พร้อมกัน3ช่องมันก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมและเมื่อเราทำการดึงดาบที่เสียบอยู่กับเข็มขัดออกนะผมเมื่อเราดึงดาบออกไปปุ๊บหน้าของหนังสือทั้ง3เล่มนี้มันก็จะกางออกมาพร้อมกันหน้านี้ก็จะกางออกมาเล่มนี้ก็จะกางออกมาซึ่งหน้าของเล่มตรงกลางมันก็จะไปทับกับหน้าของเล่มด้านซ้ายเล่มของหน้าด้านขวาก็จะไปทับกับหน้าตรงกลางอีกทีนึงนะครับผมประมาณนี้ อารมณ์มันจะประมาณนี้เลยเข็มขัดของเซเบอร์นะฮะออกมาประมาณนี้นะครับผมตัวรูปภาพมันจะต่อกันนะฮะหนังสือ3เล่มตัวรูปภาพตึงตึงตึงมันจะต่อกันจนเกิดเป็น combo ใหม่ขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็กำเนิดก่อเกิดเป็น Exodia นะครับผมสุดยอดมากคือชักอยากจะเห็นแบบตอนเล่นกับเข็มขัดละว่าแสงสีเสียงลูกเล่นมันจะเป็นยังไงบ้างนะผมก็รอลุ้นกันนะฮะอีกอึดใจหนึ่งนะครับผมก็ส่วนตัวอักษรตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปแกะมาก่อนนะผมขอไปแกะมาแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นซับว่าเขาหมายถึงอะไรเนาะก็โอเคคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากมายแล้วนะครับผมก็ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะฮะก่อนหน้านั้นถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ นะครับผมกดแชร์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมด้วยนะครับผม ก็ คลิปนี้น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วล่ะนะฮะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปโอเคนะเจอกันจ้า ชิว